ของฟรีมีน้อย มีงานทอดกฐินทอดผ้าป่าก็มันเป็นตามธรรมดา จะมีผู้ใจบุญครับเอาอาหาร เครื่องดื่ม มาบริจาคบางครั้งก็มีผลไม้ด้วยนะครับเอามาน้อยนิด จนไม่พอครับไม่เพียงพอแต่ว่าปีก่อนๆนี่เหลือครับ ไม่ก่อยหมดกับคนก็น้อยครับคนก็น้อยคนที่มาทอดกฐินก็น้อย อาหารก็น้อยแต่อาหารมันน้อยขาคนกับ อาหารหมดจะโกน คนยังไม่ได้กินเนี่ยเป็นอย่างนี้คนก็น้อยก็เพราะว่าไอ้พ้นมันทำให้คนน้อยกับคนเริ่มรู้ว่าการทำบุญนี่มันได้อะไรก็มันไม่ได้อะไรนี่ครับมันเสียเงิน มันเสียเงินไปโดยไร้ประโยชน์เงินตุกบาทตุกสตางค์มันก็มีค่าใช่ไหมครับทีนี้เราเอามาเสียฟรีฟรีโดยเอามา ว่าบริจาคให้วัดจริงๆแล้ว ทั้งแรงกันรวมรวมบริจาคให้วัดจริงๆแล้วถ้าวัดเทว่าไม่มีกรรมการไม่มีประธานเอามาบริจาคให้เจ้าอาวาสจัดจัดคือผู้นายให้ว่าเราเอาเงินมาให้เจ้าอาวาสนี่ยกตัวอย่างเหมือนวัดที่อยู่ใกล้บ้านผมก็ได้เคยมาตอดทิ้นตอดป้าป้าก็มาทำบุญทำบุญก็เมื่อเอาเงินมาให้เจ้าอาวาสเจ้าอาวาสใช้อยู่อย่างสุขสบายมีกุฏหลังโตติดเอทั้ง ด้านล่างด้านบน